สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานคลังจังหวัดนครศรีธรรมราช จะมาซ้อมความเข้าใจเรื่องสิทธิ์และวิธีปฏิบัติในการขอรับเงินช่วยพิเศษ หรือว่าเงินช่วยค่าทำศพนั่นเอง ซึ่งเป็นเงินช่วยพิเศษของบุคลากรของส่วนราชการที่ถึงแก่ความตาย ซึ่งกฎหมายและระเบียบที่จะกล่าวถึงนี้ไม่รวมถึงบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เงินช่วยพิเศษหรือเงินช่วยพิเศษค่าทำศพตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจ่ายเงินเดือนเงินปีบำเหน็จบำนาญและเงินอื่นในลักษณะเดียวกัน พ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยในมาตรา 23 และมาตรา 24 นั้นกำหนดไว้กรณีข้าราชการถึงแก่ความตาย และมาตรา 42 นั้นเป็นกรณีที่ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญถึงแก่ความตาย และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจ่ายค่าจ้างลูกจ้างของส่วนราชการ พ.ศ. 2526 ข้อ 15 ถึงข้อ 18 กรณีลูกจ้างประจำหรือลูกจ้างชั่วคราวถึงแก่ความตาย ให้ทั้งหมดนี้ได้รับเงินช่วยพิเศษหรือเงินช่วยค่าทำศพ โดยมีหลักเกณฑ์การจ่ายดังนี้ หลักเกณฑ์การจ่ายเงินช่วยพิเศษ กรณีข้าราชการตายระหว่างรับราชการ จ่าย 3 เท่าของเงินเดือนรวมกับเงินเพิ่มถ้ามี โดยเงินเดือนหมายถึงเงินเดือนเต็มเดือนที่ข้าราชการรายดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับในเดือนที่ถึงแก่ความตาย เงินเพิ่มที่จะนำมารวมได้มี 4 ประเภท ประกอบด้วย เงินเพิ่มพสร หรือเงินเพิ่มพิเศษเพื่อการสู้รบ เงินเพิ่มพปผ หรือเงินเพิ่มพิเศษปราบปรามผู้กระทำผิด เงินเพิ่มพคว หรือเงินเพิ่มค่าวิชา และเงินเพิ่มประจำตำแหน่งที่ต้องฝ่าอันตรายเป็นปกติ กรณีลูกจ้างประจำหรือลูกจ้างชั่วคราวตาย จ่าย 3 เท่าของค่าจ้าง รวมเงินเพิ่มถ้ามีเช่นกัน โดยค่าจ้างหมายถึงค่าจ้างอัตราปกติในเดือนที่ถึงแก่ความตาย หากลูกจ้างรายดังกล่าวเป็นลูกจ้างรายวัน หรือลูกจ้างรายชั่วโมง ให้ถือเสมือนว่าลูกจ้างรายดังกล่าวมาปฏิบัติงานเต็มเดือนเป็นเกณฑ์ในการคำนวณเงินช่วยพิเศษ กรณีผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญตาย จ่าย 3 เท่าของเงินบำนาญ รวมเงินชคบ หรือเงินเพิ่มค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญถ้ามี แต่ไม่รวมถึงผู้รับบำนาญพิเศษในฐานะทายาท ผู้อุปการะ หรือผู้อยู่ในอุปการะ เพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่เคยเป็นข้าราชการมาก่อนนั่นเอง ผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยพิเศษตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกำหนดไว้ดังนี้ 1. บุคคลที่ผู้ตายแสดงเจตนา เป็นบุคคลซึ่งผู้ตายได้ทำหนังสือแสดงเจตนาระบุชื่อไว้ตามแบบที่กระทรวงการคลังกำหนด ยื่นต่อส่วนราชการที่ตนสังกัด หากผู้มีชื่ออยู่ในหนังสือแสดงเจตนา และยังมีชีวิตอยู่ในวันที่ข้าราชการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญหรือลูกจ้างถึงแก่ความตาย ก็จะเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยพิเศษแต่เพียงผู้เดียว หากไม่มีบุคคลตามข้อ 1 หรือไม่ได้จัดทำหนังสือแสดงเจตนาไว้ หรือบุคคลผู้มีชื่ออยู่ในหนังสือแสดงเจตนาได้ถึงแก่ความตายไปก่อนแล้ว บุคคลตามข้อ 2 หรือบุคคลที่กฎหมายกำหนด หรือทายาทตามกฎหมายจึงจะมีสิทธิ์ โดยบุคคลตามข้อ 2 จะเกิดสิทธิ์ตามลำดับดังนี้ ลำดับที่ 1 คู่สมรส ลำดับที่ 2 บุตรรวมบุตรบุญธรรมด้วย ลำดับที่ 3 บิดาหรือมารดา โดยผู้มีสิทธิ์จะมีเพียงลำดับเดียวเท่านั้น ถ้ามีลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 และ 3 หมดสิทธิ์ นั่นหมายความว่าหากผู้ตายตามกฎหมายหรือระเบียบฉบับนี้ มีทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกลำดับ คือมีทั้งคู่สมรส บุตร และบิดามารดา ให้คู่สมรสมีสิทธิ์รับเงินช่วยพิเศษ ฉะนั้นบุตรและบิดามารดาไม่มีสิทธิ์ หากผู้ตายไม่มีคู่สมรส ซึ่งอาจตายไปก่อนแล้วหรือจากการหย่าร้าง เหลือทายาทตามกฎหมายคือบุตรและบิดามารดา ผู้มีสิทธิ์รับจึงเป็นบุตร ถ้าไม่มีทั้งคู่สมรสและบุตร บิดามารดาจึงจะมีสิทธิ์รับเงินช่วยพิเศษแทน ข้อสังเกต ถ้าลำดับที่มีสิทธิ์รับเงินลำดับใดมีหลายคน เช่น บุตรมีมากกว่าหนึ่งคน ให้บุตรมีสิทธิ์รับเงินคือบุตรรายที่ได้รับมอบหมายเป็นหนังสือจากบุตรคนอื่นๆ หากตกลงกันไม่ได้ ให้จ่ายเงินดังกล่าวแก่บุตรที่จัดการงานศพ ทั้งนี้กรณีข้าราชการ ผู้รับบำนาญ หรือลูกจ้าง ไม่มีบุคคลตามข้อ 1 และบุคคลตามข้อ 2 เหลืออยู่เลย การจ่ายเงินช่วยพิเศษก็จะเป็นอันยุติลง แบบหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับเงินช่วยพิเศษตามที่กระทรวงการคลังกำหนดมีสองแบบเท่านั้นดังนี้ แบบแรกเป็นแบบหนังสือแสดงเจตนาที่ใช้สำหรับข้าราชการและผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ หากประสงค์จะยื่นหนังสือแสดงเจตนา ให้ใช้แบบหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับเงินช่วยพิเศษกรณีข้าราชการถึงแก่ความตายปรากฏตามสไลด์นี้ แบบที่ 2 เป็นแบบแสดงเจตนาสำหรับลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราว ให้ใช้ชื่อแบบว่าแบบหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับเงินช่วยพิเศษกรณีลูกจ้างประจำถึงแก่ความตาย ปรากฏตามสไลด์นี้ ตามแบบจะเห็นได้ว่าการระบุชื่อผู้รับเงินช่วยพิเศษ ระบุได้เพียงรายเดียวเท่านั้น และต้องเป็นชื่อบุคคล ซึ่งกฎหมายเปิดกว้างให้มอบแก่ใครก็ได้ แต่ต้องเป็นบุคคลเท่านั้น ห้ามระบุมอบให้มูลนิธิ วัด หรือการกุศล หากจะเปลี่ยนแปลงผู้รับเงินช่วยพิเศษในภายหลัง ก็ให้ยื่นแบบนี้ใหม่ต่อหัวหน้าส่วนราชการที่ตนสังกัด และบันทึกการเปลี่ยนแปลงไว้ตามแบบหน้าที่ 2 การยื่นเรื่องขอรับเงินช่วยพิเศษ กฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ยื่นเรื่องขอรับเงินช่วยพิเศษ ต่อส่วนราชการผู้เบิกที่ข้าราชการผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญหรือลูกจ้าง ผู้ถึงแก่ความตายสังกัดอยู่ภายใน 1 ปีนับตั้งแต่วันถึงแก่ความตายของบุคคลเหล่านั้น ตามแบบฟอร์มที่กระทรวงการคลังกำหนด พร้อมหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้มีสิทธิรับเงิน เช่น สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนสมรสกรณีเป็นคู่สมรส สำเนาทะเบียนการจดทะเบียนรับรองบุตรกรณีเป็นบุตรบุญธรรมแล้วแต่กรณี พร้อมใบมรณบัตรของผู้ตาย กรณีข้าราชการหรือลูกจ้างประจำถึงแก่ความตายในระหว่างถูกพักราชการ ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน หรืออยู่ระหว่างอุทธรณ์คำสั่งที่ถูกสั่งออกจากราชการ ปลดออกจากราชการ ไล่ออกจากราชการ ให้ผู้มีสิทธิ์ยื่นเรื่องขอรับภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันที่ส่วนราชการดำเนินการพิจารณาเรื่องเหล่านั้นสิ้นสุดลงแล้ว สำหรับแบบฟอร์มที่ใช้ในการยื่นเรื่องขอรับเงินช่วยพิเศษ มีการกำหนดไว้ดังนี้ กรณีข้าราชการ หรือผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญถึงแก่ความตายให้ใช้แบบคำขอเงินช่วยพิเศษกรณีข้าราชการถึงแก่ความตาย กรณีลูกจ้างประจำหรือลูกจ้างชั่วคราวถึงแก่ความตาย ให้ใช้คำขอเงินช่วยพิเศษ กรณีลูกจ้างประจำถึงแก่ความตาย ค่ะ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากหนังสือเวียนกรมบัญชีกลางที่ กค 0406.5/ว 287 ลงวันที่ 21 สิงหาคม 2552 หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานวิชาการ สำนักงานคลังจังหวัดนครศรีธรรมราช โทร 075 356 160 ต่อ 324